วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการสมัครนะครับเป็น Business Partner กับ Unilever Life นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เราเข้ามาที่นะครับ www.unileverlife.com นะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาเว็บไซต์แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราคลิกนะครับที่ 3 ขีดด้านซ้ายนะครับ 3 ขีดด้านบนซ้ายนะครับ แบบนี้นะครับ และให้เราเลือกนะครับตรงแถบสีฟ้าช่องที่ 3 นะครับ ก็คือลงทะเบียนนะครับ เพื่อทำธุรกิจกับเรานะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ เมื่อเรากดนะครับและเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าสำหรับลงทะเบียนนะครับ ซึ่งเราสามารถอ่านข้อมูลนะครับ ดูวิดีโอเบื้องต้นได้นะครับ แล้วก็กรอกอีเมลนะครับ และรหัสผ่านสำหรับเข้าในเว็บไซต์นี้นะครับกรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ จะมีคำว่ารหัสผู้แนะนำนะครับ ก็ให้ท่านนะครับปรึกษานะครับ คนที่ส่งลิงก์นี้มาให้ท่านนะครับ ว่ารหัสผู้แนะนำคือเลขอะไรนะครับเมื่อเรากรอกเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถเลือกนะครับชุด Welcome Pack นะครับ ที่เหมาะกับเราได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็สามารถนะครับที่จะกดนะครับติ๊ก 2 อันอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดคำว่าลงทะเบียนได้เลยนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าของการชำระเงินนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ